เอเดน อาซา ครั้งหนึ่งเขาคือฝันร้ายของกองหลังทั่วทั้งโลก ใครก็ตามที่เจอเขาในช่วงของวันที่ฟอร์ม peak ๆเขาสามารถเลี้ยงหลบได้เหมือนกรวยซ้อม ชายผู้เป็นตำนานของสิงโตน้ำเงินคราม เขาคือหนึ่งในตำนานของเชลซีที่มีคนรักมากที่สุด และคิดถึงฝีเท้าของเขามากที่สุด เอเดน อาซา กราบสวัสดีชาววัยกระแทกละแวกนี้ทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้คุณก็มาอยู่กับผมนะครับช่อง THiS TAR กันอย่างเช่นเคยนะครับก็สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนนะครับผมนะหวังว่าทุกคนจะสบายดีและก็ไม่เกลือกันนะครับนะผมก็เปิดได้เอเดนอาซามาในช่วงของวันที่สองนะครับผมนะก็ถือว่าลั่นตั้งแต่เริ่มต้นปีเลยนะครับผมถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ <laughs> มั้งนะทุกคนนะวันนี้แล้วก็มาอยู่กันในซีรีส์รีวิวแบบไม่อวยนะครับตัวแรกของปีนี้เลยก็คือเอเดนอาซานะครับผมเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเพิ่งเล่นมาแค่สองวันนะครับทุกคนนะ แต่ก็จับทางได้แล้วว่ามันเป็นอารมณ์ประมาณไหนนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ทุกคนฟังนะครับอันดับแรกเลยนะครับผมส่วนสูงให้มาที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับไม่สูงเกินไปนะครับและก็ไม่ตัวเล็กเกินไปนะครับถือว่าโอเคนะครับน้ำหนักเจ็ดสิบสี่นะครับผมเท้าที่ถนัดจะเป็นเท้าขวานะครับส่วนเท้าซ้ายจะเป็นสี่นะครับนะ พลังงานให้มาสี่ดาวครึ่งนะครับทุกคนวิ่งนาทีที่เจ็ดสิบ แปดสิบเนี่ยเริ่มหัวแดงแล้วนะครับผมส่วนท่า skill ให้มาที่สี่ดาวนะครับก็ถือว่าโอเคนะสำหรับผมนะ มาดูกันที่ stat ไส้ในนะครับผมส่วนตัวที่ผมเล่นตอนนี้จะเป็นเม็ดแดงเทนยี่สิบห้าครับทุกคนถือว่าจี๊ดจ๊าดได้ใจนะครับนะถ้าเป็นเม็ดส้มก็คงจะสุดกว่านี้นะครับ stat ภายในก็จะประมาณนี้นะครับถือว่าเร็วมากๆนะครับ มาดูกันในส่วนของ work rate นะครับผมจะเป็นสูงปานกลางนะครับทางด้านของอาซานะครับจะไม่ลงมาต่ำมากนะครับจะอยู่ที่ประมาณกลางสนามแล้วก็ ห้อยอยู่ด้านหน้าเลยนะครับผมนะส่วนพลังแฝงจะมียิงปั่นโค้ง playmaker นะครับผมจะมีประมาณนี้เนาะ สำหรับเอเดนอาซาจะคุ้มไหมนะครับผมสำหรับการเอาแต้มไปแลกในกิจใหม่นะครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันที่ท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงจุดเด่นจุดด้อยกันก่อนเลยนะครับผม เราก็มาพูดถึงจุดเด่นกันก่อนเลยนะครับผมจุดเด่นหลักๆเลยนะครับก็คือมีความพลิ้วมากนะครับ บอลติดเท้าดีบังคับง่ายนะครับบังคับติดมือนะครับมีความเร็ว สับพุ่งนะครับมีความคล่องตัวสูงนะครับจบสกอร์ดีนะ อารมณ์เหมือนวินิซิอุสเหมือนเมสซี่นะครับก็คือถ้าตัวอื่นเป็น ห้าจี นะครับไอ้ตัวเนี้ยเมสซี่แล้วก็วินิซิอุสเนี่ยจะเป็น หกจี นะครับทุกคนอารมณ์ประมาณนั้นนะครับมันลื่นจริงๆนะส่วนตัวที่ผมเล่นมานะครับมีความคล่องตัวสูงนะครับครองบอลดีนะทุกคน ผมมองว่าจุดนี้ก็คือผ่านเลยนะครับเราก็มาดูจุดด้อยกันเลยนะครับผมจุดด้อยข้อที่หนึ่งผมมองว่าเป็นเรื่องของความบางนะครับชนไม่ค่อยไหวนะครับนะถ้าโดนชนนี่ก็คือแบบล้มง่ายนะครับผมนะดูดูจากสภาพร่างกายนะครับทุกคน ความแข็งแรงก็คือน้อยมากนะครับ ส่วนเรื่องที่สองนะครับ เรื่องของเท้าซ้ายนะครับ เท้าซ้ายผมมองว่านิดเดียวนะ นิดเดียว แต่มันจบสกอร์เท้าซ้ายได้ดีมากๆนะครับ ผมลองมาแล้วก็ถือว่าทำได้ดีนะ ส่วน จุดด้อยข้อที่สามนะครับ ก็คือการใช้ skill ตอกส้นนะครับ ก็คือตอกไม่พุ่งนะครับ ถ้าใครที่เป็นสายตอกเป็นเล่นอองลีเล่นชิโนมาก็คือจะไม่เข้ามือเลยนะครับ ถ้าเล่นตัวนี้นะ ก็คือตอกไม่ไกลนะครับทุกคน และข้อที่สี่นะครับผมเรื่องของการกระโดดนะครับ การกระโดดโหม่ง การกระโดดเทคตัวขึ้นไปแย่งบอลก็คือทำได้ไม่ดีเลยนะครับผมนะ จุดด้อยข้อสุดท้ายนะครับ ผมมองว่าสำหรับใครที่เล่น Manager นะครับ ผมบอกเลยว่า อย่าเพิ่งแลกนะครับ ต้องรอดู เอ ไอ สักหนึ่งอาทิตย์ก่อนนะครับ เพราะผมไปลองมาแล้ว เอเดนอาซาไม่ยิงเลยนะครับ ไม่ยิงเลย จะติดการส่งบอลซะส่วนใหญ่นะครับ ไม่ยิงเองนะครับ ยิงเองไม่มีเลยเท่าที่ผมเล่นมาสองวันแล้วนะครับ หรืออาจจะต้องรอ เอ ไอ มันเสถียรกว่านี้นิดนึงนะครับนะ เพราะว่ามันเพิ่งเป็นตัวใหม่เข้ามานะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมไฮไลท์กันเลยนะครับ ก่อนเข้าไปรับชมไฮไลท์ผมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับ มาครับเพื่อนๆเราก็มาเริ่มกันที่โหมด Head to Head กันอย่างเช่นเคยนะครับ เรามาดูความพลิ้วของอาซานะครับ นี่ครับสับพุ่งนะ ที่ผมลองเล่นมานะครับ นี่ แต่ผมจะคลิปนี้ผมจะติดเลี้ยงติดเล่นไปหน่อยนะครับ ก็เลยแบบไม่ได้ยิงเยอะมากนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าคลิปนี้เป็นการรีวิวอาซาหรือรีวิวชิโนล่านะครับ ชิโนแบบโคตรเด่นนะครับคลิปนี้ นี่ โอ้โห ชิโนนี่คือทุกคนแลกมาไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เก่งจริงๆนะครับ นี่ครับอาซามีความพิ้วนะครับคล่องตัวสูงนะครับนะ การจับบอลนี่ก็คือดีมากๆนะครับพลิกซ้ายพลิกขวานี่คือดีจริงๆนะครับ นี่ครับสับมาครับจังหวะนี้ครับ จังหวะนี้ครับคาฟู <laughs> ลื่นลงไปแล้วครับ นี่ครับหักมาครับ lane change หนึ่งรอบปั่นโค้งๆดอกนี้สวยมากๆครับทุกคน นะ ยิงคมนะครับ เท้าขวานะครับ ปั่นโค้งๆคมมากนะครับ ดูครับ เหลี่ยมนี้หืม สามเหลี่ยมสวยๆนะครับลูกนี้ เกมนี้ผมลืมอัดคลิปนะครับทุกคนก็เลยมีแต่ไฮไลท์นะครับ นี่ครับประมาณนี้ ดูครับ การวิ่งหาช่องการสอดตัวเข้ามานี่คือทำได้ดีมากๆนะครับสำหรับอาซานะนี่ครับเลี้ยงบอล เลี้ยงบอลคือแบบดีมากนะครับ เหมือนเมสซี่เลย เมสซี่และวินิซิอุสนะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับ ถ้าใครที่เคยเล่นเมสซี่เนาะผมว่าน่าจะเคยเล่นกันหมดแล้ว จังหวะนี้ผมตอก skill ให้ดูนะครับ ก็คือมันตอกไม่พุ่งนะ นี่ ครับ แต่การ lane change การครองบอล skill อื่นๆ ดีไปหมดครับ ยกเว้น skill ตอกนะครับ นี่ครับ ผมติดเล่นไปหน่อยครับ <laughs> ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมนี่ครับประมาณนี้ผมจะยิงเท้าซ้ายให้ทุกคนดูนะ จังหวะนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะ ถ้าปกติถ้ายิงเต็มหลอดขนาดนั้นน่ะ มันจะแบบข้ามคานไปแล้วใช่ปะเออนี่ จ่ายบอลดีนะครับสำหรับ อาซานะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูกันไปยาวๆนะครับผม นี่ครับ หัวเริ่มแดงแล้วนะนาทีที่เจ็ดสิบแปดสิบนะครับ ประมาณนั้น จ่ายบอลดีนะ ผมว่าเป็นตัวที่ลงมารับบอลดีนะ แต่ว่าไม่ได้ลงมาต่ำมากนะครับ จะลงมาที่ประมาณเนี้ยกลางสนามประมาณเนี้ยอาซาเป็นตัวที่ เอ ไอ ดีนะครับ วิ่งทำทางสอดแทรกเข้ามาดีมากๆนะครับสำหรับอาซานะ เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันเป็นรีวิวอาซาหรือรีวิวชิโนนะครับ ชิโนยิงเอายิงเอานะ เพื่อนๆก็ดูกันไปยาวๆนะครับ ส่วนใครที่จับอาซาร่างร้อยสามมาแล้วผมบอกเลยว่าร่างนี้เก่งกว่าอาซาร้อยสามเยอะนะครับ เพราะว่าอาซาร้อยสามไม่เก่งเลยนะครับ ช้าอืดนะครับ บางมากนะครับ แต่ร่างนี้ก็ยังคงความบางไว้อยู่นะครับ เห็นไหมครับ ขาอ่อนแล้ว อืม ไปครับ สับพุ่งๆครับ จังหวะนี้ จังหวะสับทำได้ดีนะ ส่วนตัวผมมองนะ เนี่ยผมก็ติดเล่นไปหน่อยนะครับ เนี่ย ชิโน นึกว่ามารีวิวชิโน อาซายังไง แต่ว่าชิโนยิงไปสามเมตรละ ดูครับ ดูจังหวะสับครับ นี่ โห โคตรดี เพื่อนๆลองดูสองจังหวะนี้ให้ดีนะครับ เห็นไหม มันประกบอยู่ แล้วมันก็ไม่ขึ้นเทคมง แล้วมันก็ปล่อยไปดื้อๆเลย เห็นไหมครับ นี่แหละข้อเสียของมันอีกหนึ่งนะครับ คือแบบไม่ขึ้นเทคมงเลยครับ เนี่ย แต่ว่าการครองบอลก็ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับ เห็นไหมผมติดเล่นไปหน่อยนะครับ <laughs> แต่เท้าซ้ายนี่ยิงได้นะครับ เนี่ยเห็นไหม เท้าซ้ายนี่ถือว่าทำได้ดีนะครับ ไม่ได้แย่นะครับ จังหวะนี้นะครับ ผมไม่ได้ใช้ skill สับนะครับ อันนี้คือไปเองนะครับ กดวิ่งธรรมดานะครับ นี่ ก็ถือว่าเร็วใช้ได้นะครับนะ ส่งมา แต่ก็ได้บอลอยู่นะครับ นี่จังหวะนี้นะครับ อาซาได้บอลแต่ผมเน็ตปิงครับ โอ้โห กระตุกเลย อดเลยจังหวะเมื่อกี้นะครับ เราก็มาต่อกันในโหมด Manager นะครับทุกคน โหมด Manager นะครับ จะหนักไปทางส่งบอลซะมากกว่านะครับ ไม่มียิงเองให้เห็นเลยนะครับผม นี่ครับ แต่ว่า Manager วิ่งทำทางดีนะครับ แต่ก็หนักไปทางส่งมากกว่านะครับ เพราะว่ามี skill Playmaker เนาะ เนี่ย มีให้ยิงบ้างนิดหน่อย ผมก็เลยมาเปลี่ยนแผนนะครับผม เพราะว่าเกมเมื่อกี้แพ้เขานะครับ นี่ครับ จังหวะนี้ โอ้โห ชิโนยิงแบบไม่ต้องจับเลยครับ เนี่ย หนักไปทางส่งซะมากกว่านะครับ ถ้าโหมด Manager เนาะ แต่คะแนนโดยรวมก็ไม่ได้แย่มากนะครับผม เนี่ย จังหวะจ่าย killer pass เนี่ย จ่ายดีมากๆนะครับ ในโหมด Manager นะครับ แต่ก็ไม่ได้ยิงนะครับ เรามาต่อกันที่โหมด วี เอส เอ นะครับทุกคน โหมดนี้ผมมองว่าผ่านนะครับ เพราะว่าบอลเลี้ยงติดเท้าดีนะครับผม แล้วก็จบสกอร์ดีนะครับ เนี่ย เพื่อนๆลองดูกันได้เลยนะครับ ปั่นโค้งๆเนี่ยสวยมากนะครับ เนี่ย จังหวะจ่ายก็ดีนะครับ เท้าซ้ายนะ ทำได้ดีมากนะครับ ทั้งสามโหมดก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับไฮไลท์เอเดนอาซานะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้นะครับ สรุปส่วนตัวผมนะครับ ผมให้คะแนนไปที่ เก้า เต็ม สิบ นะครับทุกคน ถ้าใครที่เปิดได้หรือไปแลกตัวในกิจกรรมนะครับ ผมมองว่าคุ้มอยู่นะครับ คุ้มกับการใช้มาร์เชตีขึ้นเม็ดแดงเล่นนะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่เป็นสายเลี้ยงสายพิ้วนะครับ สาย skill นะครับ แต่ skill ตอกอาจจะไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นนะครับ เพราะ skill ตอกต้องสูง ร้อยแปดสิบ up นะครับ ผมมองว่ามันจะต่อไกลนะครับ แต่ความพิ้วการเลี้ยงบอลก็คือติดเท้าดีแน่นอน อารมณ์เหมือนวินิซิอุสเลยครับ ถ้าใครเคยเล่นนะ ข้อเสียหลักๆเลยก็คือโหมด Manager นะครับ มันยังไม่ยิงเลยทุกคน ต้องรอทางด้านของ เอ ไอ มันปรับให้เสถียรดีกว่านี้นะครับ เพราะมันเพิ่งเข้ามาแค่ สอง วัน ผมเพิ่งเล่นแค่ สอง วันเองนะครับสำหรับตัวนี้นะ ผมก็รีบเอามาทำรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าเก่งเลยนะครับ ผมก็เล่นอยู่ ผมผมก็มองว่ามันเก่งนะ เพื่อนๆที่มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถพูดคุยคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Check it out. Is it money, you women, the funny beginnings, tragic endings? I can make a million and still not get enough of spending. And since my life is based on sinning, I'm hellbound. Rather be buried than be.